คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแต่ก่อนเนี่ยราคาสองล้านห้าแสนกว่าบาทนะแต่วันนี้นะครับมาที่ one two auto ราคาเนี่ยไม่ถึงหกแสนแล้วและก็ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเป็นรถที่สมรรถนะดีนะครับขับสนุกและก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับคันนี้ครับผมและนี่เลยครับนี่คือ BMW Series สามสามศูนย์ e Plug-in Hybrid Luxury Line นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวแบบนี้สภาพสวยๆเลยนะเลขไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นคันนี้นะประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง สอง ล้านบาทเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าประหยัดเยอะมากๆนะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์นะคันนี้ก็สามารถขับ BMW เท่ๆคันนี้ได้แล้วนะที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับยังเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะเครื่องยนต์เทคโนโลยีต่างๆนะใหม่มาเลยนะครับก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรพระเจ้าคันนี้นะครับไม่ต้องขับในส่วนของน้ำมันเลยนะสามารถขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวได้ด้วยนะวิ่งได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตรเลยครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าดีนะฮะแล้วก็เป็นรถที่อุปกรณ์มาแบบครบเลยนี่ครบเลยนะโชว์ซะหน่อยนี่เห็นไหมนะอุปกรณ์ครบนะฮะก็เรียกได้ว่าคันนี้นะครับประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบนะ sealer เดิมน็อตเดิมนะแล้วก็ที่สำคัญคือเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยแบบนี้นะการันตีให้เลยว่าคันนี้ไม่เคยมีการทำสีมาก่อนแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันครับนะภายในนะครับหรูหราน่าใช้งานนะฮะพวงมาลัยเบาะหนังนะฮะหน้าจอแล้วก็ในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะอย่างคันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed Steptronic ด้วยนะโหมดการขับขี่แบบจัดเต็มเลยนะถ้าใครสนใจคันนี้นะครับนะติดต่อที่ one two auto ได้เลยรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ผ่อนเบาๆเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของ BMW คันนี้ได้แล้วครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ one two auto ได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับและที่สำคัญครับมี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ one two auto ได้เพราะ one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ